แยกกับพลัง
เฮ้ยไอ้ เอ้า ไอ้เหี้ยโกง
เฮ้ยเป็นไงโกงวะ
คือมันรวดเร็วมากเลยครับบอลพุ่งเข้ามาใส่ผมแบบดูไม่ทันเลยอ่ะ
จริงบอกคือแบบพอกูแยกร่างมันเป็นเหมือนระเบิดควันบางจอมไงวะ skill ที่ดีที่สุดนะครับทุกคนนะครับทำไอเคเออไปเลยครับ
เป็นอย่างนี้ไปโกงครับ skill นี้โกงครับมันเก่งเหมือน
เฮ้ยยังกูโดนล้างครับไอ้เหี้ยล้างปลอมไปฆ่ากูทุกคนผมโดนล้างปลอมฆ่า stream ที่ช่องใจเราทุกวันนะครับผม
สวัสดีค่ะ อยู่กับหนูนะคะ เด็กผมขาวผมยาว ไม่ได้เข้าผิดช่องค่ะ
ใจร้าวเองใช่แล้วครับทุกคนเข้าถูกช่องแล้วแต่อันนี้คือ ID ของลูกเพจนั่นเองเป็น ID ที่มี skill ใหม่ กูไม่มีกูมาไม่ได้ทุกคนผมพยายามเล่นหลายรอบมากทุกคนกับการตีบอส Serpent มังกรยักษ์แต่มันสุ่มไม่ได้อะไม่รู้ทำไงผมก็เลยไปขอยืม ID ลูกเพจมานะทุกคนนี่ครับ Serpent Shadow Clone คาถาแยกเงาพลัง skill นี้นะครับทุกคนก็จะเป็นการแยกร่างออกมานะครับทุกคนน่าจะประมาณ 3 ตัวนะที่เห็นในบอสอีเวนต์นะผมอะแล้วก็จะออกมาตีบอลแทนเรานะครับผมแต่ผมก็ยังไม่ได้ลองใช้เลยนะครับทุกคนนะเดี๋ยวเราลองไปใช้จริงๆครับกับกระสอบทรายโนหนึ่งของผมนะครับผมแต่ดู ID น้องเขานะทุกคนของโคตรโหดอมดีคอไอ้กรงเล็บอะที่ผมบอกทุกคนตลอดว่าผมอยากได้แกก็มีเคียวแบบ double ก็มีดาบ double ก็มีเชี่ยอะไรเนี่ยผมพูดตรงนะ 50% เนี่ยผมไม่เคยเห็นเลยครับและตอนนี้ผมอยู่กับกระสอบทรายของผมแล้ว
เปิดตัวกูอย่างนี้นี่เดี๋ยวมึงโดนตบขึ้นมาหนาวนะเว้ยเฮ้ยแล้วนี่มึงใครเนี่ย
ฮะไอเค
อะไรวะ
กูดูผิดหรือเปล่า
ทำไม
มึงกดแท็บดู
ฮะว่าระบบเกมมีปัญหาบั๊กปะ
เดี๋ยวนะชนะ
มึงว่าบั๊ก
13,000 ครั้งฆ่าไปทั้งหมด 28,000 ตัว what the fuck เอาเลยป่ะกูว่ามึงต้องเอาเลยป่ะมาเจอ skill ใหม่กูเลยหน่อย เอานะ
เอาจังเอายังเฮ้ยเย็ดเข้
คาถาแยกเงาพลัง กูโอเคทุกคนมันต้องกดไกลกว่านี้ไอ้เหี้ยกูกดเร็วเกินเฮ้ยกูรู้ละโอเคไปเก็ตที่กูตายเพราะอะไร
เพราะอะไรวะ
เพราะผมยังไม่ได้ประสานอินครับเราต้องรวบรวมจักระก่อนไงเฮ้
เออแต่เรากินตรงจับ
ย
สายเลือด
คาถาแยกเงาพลัง
ไหน เฮ้ย เอ้า ใครตายอ่ะ
ลูกน้องกูตายไอ้เหี้ย
จิ้งจอกเก้าหาง
ไอ้เหี้ยนี่มันคาถาสตรีเลยวะเนี่ยจะกักกูน้อยเกินไปหรือไงวะทำไมมันดูง่อยๆจังอะนี่กูกะเอามากินมึงเต็มที่เว้ยมันเป็นงี้วะคาถาแย่งเงาพันร่างดัตเตมโย
เฮ้ยไอ้เหี้ยกดเร็วไปหน่อย
เกี่ยวอะไรกับ skill นี้วะกูกำลังงงอยู่ทุกคนว่าเกี่ยวอะไรกับ skill นี้วะ อ้าว เฮ้ยเงามึงต้องเก่งพอๆกับกูดิวะ
เงามันก็เหมือนต้นแบบอ่ะ
อะไรนะเมื่อกี้พูดอะไรครับเมื่อกี้พูดอะไรนะครับ
เหี้ย ให้มันหน่อยมันมารีวิวสกินแล้วจะตบมันอย่างเดียวทั้งคลิปมันก็ไม่ได้ปะวะมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะเว้ย
เนี่ยทำไมไม่ตีแควะทุกคนในร่างแย่มึงอย่างโง่ดิ
ทางแยกมันเหมือนต้นฉบับเกิน
หรือว่าเขาอิงจากนารูโตะตอนแบบเล่มหนึ่งวะทุกคนบางทีรอบแรกอาจจะไม่ดีไง
กดช้าแตกนะกดช้าแตกนะ
ต้องประสานอีกรอบที่สอง
ตอนมึงแยกอะกูว่ามึงแตก
เข้าใจยังเอามาล่าง
เลยไปแล้วหนึ่งชีวิตอ๋อเหมือนกันตายอะปะ
สมเพศเกินอ่ะ มึงดีดิเฮ้ยหรือว่ามันมีตัวเก่งกับตัวอ่อนไว้คอนเซ็ปต์การ์ตูนที่แบบว่ามึงคิดว่าร่างแยกเงาของมึงอ่ะจะเก่งเหรอมันก็นิสัยมึงนั่นแหละมันก็กากเหมือนกัน
ทำไมโง่อะ
มันไม่ค่อยดีฮะทุกคนอาจจะไม่ดีหนึ่งหนึ่งนะอาจจะต้องลองไปเล่นหลายคนดู
คิวอะ ไม่คือกูจะบอกว่าตอนมึงแยกเงาออกมามันดูออกแล้วนะว่าตัวไหนตัวจริงตัวปลอมอะ กูให้ลุมเลยอะ นี่ไปแล้วหนึ่ง
มึงมันจะต้องมีตัวหนึ่งที่แม่งตายตลอดจริงๆว่ะ
มันเหมือนมึงไง ต้นฉบับอะ เอาหายแล้วเหรอ จบนะ จบนะนารูโตะคุง
<laughs> นี่คือ skill ที่ ลูกเพจกูพยายามไปเอามาอย่างนั้นหรอฮะคือ skill ที่แบบต้องเล่นเป็น10 กว่ารอบเพื่อได้อย่างนั้นหรอ
เหมือนอารมณ์แบบมึงต้องมารับบอลเองเปล่ามันจะได้ไม่โดนตัวปลอมอ่ะ
เอ้าแล้วกูจะเสกตัวปลอมมาทำหาเลย เห็นปะมึงเงียบเลยเงียบเงียบเลย จริงปะถ้าเราต้องรับเพื่อแทนตัวจริงเรา
ไอ้เหี้ย เถียงไม่ได้
จะเอา skill ไปทำเชี่ยเลย
เถียงไม่ได้จริงว่ะเถียงไม่ได้เถียงไม่ได้เสียเวลาทำด้วย
เยี่ยตายอีกแล้ว
ดูดิ
ไอเคกูว่านะแบบอันนี้แอบพูดไม่มีใครได้ยินกูว่ามึงต้องแบบเปิดมาแล้วแบบไอ้เชี่ยร่างปลอมมันโกงสัตว์แบบเฮ้ยเชี่ยไอ้ไม่แม่งโกงว่ะกูสู้ไม่ได้กูสู้ไม่ได้แล้วมึงก็ตายเว้ย
กดแยกร่างของกูจะตกใจเลยนะโอเคปะ
โอเคนะโอเคนะโอเคนะโอเคโอเคครับ3 2คือตายยังกับมันล่าง
เฮ้ยไอ้เชี่ยเอา เอา เอา ไอ้เหี้ยโกง
เฮ้ยเป็นไงโกงวะ
คือมันรวดเร็วมากเลยครับบอลพุ่งเข้ามาใส่ผมแบบดูไม่ทันเลยอ่ะ
ที่มึงดูไม่ทันอ่ะอันนั้นอ่ะเป็นแค่ร่างแยกที่ดึงพลังกูไปแค่ 20% เท่านั้นนะ
เจ็ดแค่คือแบบเมื่อกี้อะสับสนมากเลยอะคือแบบที่โตตีโต้ได้หนึ่งลูกนี่คือกูใช้ความสามารถทั้งหมดของกูเลยนะเว้ย
จริงเหรอวะเชี่ยต่อไปนี้มึงต้องเรียกกูนารูโตะคุง
เฮ้ย เย็ดแค่ตกใจตกใจดูไม่ทัน
เฮ้ย จริงเหรอคือแบบพอกูแยกร่างมันเป็นเหมือนระเบิดควันบางจอมไงปะ
ไม่มันแบบว่ามันปุ๊บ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 แล้วแบบงงอ่ะงงอ่ะ เฮีย
เชี่ย skill ที่ดีที่สุดนะครับทุกคนนะครับทำไอเคไปเลยครับ
อึ้งอึ้งเลยเจออย่างนี้ไปโกงครับ skill นี้โกงครับ GM ปรับขึ้นด่วนเลยครับ
เข้าใจได้แล้วพลัง
เฮ้ยเท่
เฮ้ยดูไอ้เคเมื่อกี้ผมบอกเลยนะบอลน่ะ slow มากแต่ไอ้เคมันเหมือนแบบถูก stun นะทุกคนเหมือนตูนคาถาแบบจับเงาอะใช่ปะ
พอเดินเข้าไปแล้วโดนเหมือนคาถาของไอเนี่ยที่จามารู้อ่ะ
เออ
กดอะไรไม่ได้เลย
ยูทูบเบอร์บีไลท์ <laughs> นะจริงๆคือ skill ไม่มีสติเลยแล้ว
เอาจริงแล้วไอ้สัตว์
ไอ้เชี่ย skill มันปัญญาอ่อนเกินกูมีเรื่องสงสัยอะไรไอ้เคกูสามารถตีใส่ร่างเงาตัวเองได้ป่าวะ
ดูกูอ่อนมาก ลองดูดิ
ครับไอ้เคตีมาตีมาเออกูลอง
ไอ้เหี้ยมันพุ่งใส่กู
สรุปมันตีชี้กับเพื่อนเอ้ยเฮ้ยชี้ได้ไอ้เค
อ๋อ โอ้ยอย่างนี้มันเอาไว้นี่ได้นะเว้ย combo อ่ะ
ยังไงวะ
แบบตีใส่ ตีใส่เพื่อนแล้วให้เพื่อนเราตีใส่ตอนข้าม
แล้วไงวะ
ก็อาจจะแบบเท่ๆอะไรอย่างเงี้ย
เอออาจจะหลอกได้
เออ
ผมว่ามันอาจจะเป็น feel ประมาณว่าเหมือนแบบไอเคนึกว่าผมจะตีใส่แต่ไม่ใช่ผมตีใส่ร่างเงาเฮ้ยอันนี้ถือว่าอาจจะเพิ่มแบบความกล้าของลูกเล่นได้นะ
เออ ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยลองต้องลอง
เออตีใส่ร่างเงาแล้วร่างเงาก็ค่อยตีอีกจังหวะหนึ่งทำให้เสีย
ใช่
timing
เริ่มเห็นถึงข้อดีทุกคนมาว่ะ
เออนี่เหมือนมึงพยายามมากเลยอ่ะมึงต้องพยายามขนาดนั้น
แหมลูกเบสก็พยายามมาให้กูบ้างกูก็ต้องนิดนึงดิ
โอ้โหมันดีครับมันดีจริงครับ
แล้วทำไมตัวหนึ่งมันต้องตายตลอดวะ เดี๋ยวนะแล้วไอ้เหี้ยร่างเงามึงตีใส่กูหาพ่อมึงอะมึงตีใส่กูทำเชี่ยอะไร
combo combo
ไอ้กูโดนร่างเงาตีใส่ตัวเองเฮ้ยคือกูอยากโดนร่างเงาตีตัวเองตายมันทำได้ปะวะมึงรอถอยไปถอยรอโต้มาตอนแรกผมนึกว่าพอกดใช่ไหมทุกคนแล้วไอ้ร่างเนี่ยจะวิ่งใส่บอลเลยตอนที่เราสู้บอสอีเวนต์อะร่างแยกเงาอะมันวิ่งใส่บอลไม่ไหนเนี่ยมันวิ่งอยู่หลังเรา เข้าใจปะแล้วเราต้องพามันไปอะ
แม่งเป็นร่างปลอมที่แอบอยู่หลังตัวจริงอย่างเหี้ยเลย
เนี่ยดูดิมึงดูดิแค่กูจะเรียกร่างเงาทำเชี่ยอะไรเมื่อมันอยู่ตรงนั้นไอ้ควาย มึงมานี่สินี่เรียกเสียงเข้าสู่จริงๆเชี่ย
แล้วมันยืนนิ่งทำไมวะตรงนั้น
กูเรียกมึงมาทำไมเพื่อนจักกาเปล่าๆไอ้เวรกูเรียกมึงมาทำไม
ไอ้ ไอ้จริงๆร่างปลอมแม่งเหมือนมึงมากเลย ไอ้ตัดขำ
ไอ้เชี่ยกูเรียกมึงมาทำไมกูถามจริงเฮ้ย
ร่างปลอมแม่งเหมือนออกมาจากร่างต้นเนี่ย
ทำไมไอ้เฮียนี่ต้องตายเอาไปโง่แม่งไว้เนี่ย
เออไม่ดีเลยอะ ถ้ามันเก่งเหมือน
เฮ้ยกูโดนลักอ่ะไอ้เหี้ยลักมาไม่ฆ่ากูทุกคน
ถ้ามันเก่งเหมือน
ไอ้เหี้ยผมโดนร่างปลอมค่ะ
อย่างเหี้ย
ไอ้เหี้ย skill ส้นตีน ไอ้เหี้ยไม่เหมือนไอ้นี่เลยไอ้ God of High School เลยว่ะทุกคนที่เหมือนร่างปลอมไม่อยากจะเป็นร่างต้นเอง
อย่างเหี้ยช็อตเมื่อกี้มันเหี้ยจริง
อ๋อผมเข้าใจละกูเข้าใจละเคคือมันเป็นบอลที่ผมตีไปหามันเว้ยมันก็เลยมองว่าผมเหมือนเป็นศัตรูคือจังหวะนั้นอะคือผมตีไปใส่มันใช่ไหมมันก็เลยโต้กลับมาเว้ย
เดี๋ยว
มันอาจจะโดนแบบโปรแกรมประมาณว่าใครตีใส่มันเป็นศัตรูหมดมันไม่มีในโลกอะไรเงี้ย
ไอตัวแรกเนี่ยมันไม่มีจะดีกว่านี้อีก
มันเอามาทำหาแล้ววะ
ถ้ามันสองตัวเก่งเท่ากันอ่ะ
หรือว่ามันเอามาเพื่อ
เจ๋งอยู่
slow บอลหรือเปล่ามึงก็จะมาเวลาแบบมองบอลไม่ทันเงี้ยเร็วๆมากก็เอาแม่งมาขวางไว้มาทุกคนเรามาลองใช้แบบตรุมบอลนะครับผมก็จะยังเอามันล่างเดเตมโย เอาไงต่อ แล้วมึงจะทำอะไรต่อมึงก็ยืนเฉยเงี้ยไม่ตามบอลเขาเดินเลย
เอ้าไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันตีมาเฮ้ยมันเดินมาตีบอลเองว่ะ
เฮ้ย
อ้าวบอลแล้ว กูกลัว skill นี้มันทำไมอะกูไม่เข้าใจอะทุกคนกูไม่เข้าใจอะเดี๋ยวผมจะอัญเชิญนะครับทุกคนร่างเงาผมมานะครับให้มันอยู่ข้างบนแล้วดูเดี๋ยวมันจะลงมาแล้ว กระต่ายแย่งเอาพลังเฮ้ย
ไปไหนวะ
เอาเหี้ยเอาหล่นไปตัวหนึ่งอ้ากูตาย
รู้จักดีโอวะ เหมาะกับ skill มึงมากเลยอะ
ปาประโยชน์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 
เปล่าประโยชน์เปล่าประโยชน์เปล่าประโยชน์
skill นี้แม่งโคตรมูด้ามูด้าเลยผมเปิดกระถายแย่งเงาแล้วผมวิ่งไล่นะ กระต่ายแย่งเงาพลังตามฉันมา เอาเหี้ยร่างปลอมกูตายไปแล้ว
มึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยร่างเงาผมฆ่าเดี๋ยวนะ ร่างเงาผมฆ่าแต่ผมไม่ได้คิว
มึงไม่ได้คนตีแกร่างเงาคนตี
ไม่ใช่ดิมันก็ต้องทำเป็นกูดิมันไม่ make sense นะทุกคนมันไม่ใช่ดิกูต้องได้คิวดิหว่ามันก็จะแยกมาหาเชี่ยอะไรนารูโตะมันแยกร่างมาพอคลายร่างมันยังได้รับการรับรู้ได้รับความสามารถประสบการณ์เลยทุกคน
อันนี้ไม่ได้เฮียเลย
กูไม่ยอม กระจายแยกมาพลัง ฮึบ
เฮ้ยไอ้นี่มันโดดมันเฟี้ยวโอ้โหแค่แอนิเมชันแม่งอลังเกิน
มันเป็นแอนิเมชันไอ้นี่มึงไออีเวนต์อะ
เฮียโคตรสวย
อ๋อแล้วร่างปลอมมันไม่ได้วิ่งตามใครนะทุกคนมันวิ่งตามผมคนเดียวนะ
มันแตกยังเนี่ย
ยังอยู่
ไอ้แสงเขียวๆนี่มันเท่อย่างวะ
มันคืออะไรมัน
ออร่า เฮ้ย
อ้าวไอเคแตกเรียบร้อย จงดูกูไว้เค เฮ้ย มึงจะสู้กูได้ยังไงเอา มึงฆ่าลูกน้องกูกูไม่ยอม สู้มัน ใจร้าวV2สู้มัน
ร่างปลอมยังอยู่เหรอ
หมดแล้ว กูจะแก้แค้นมึงฆ่าลูกน้องกู
เฮ้ย
ปล่อยมันสู้ไปแล้วกูเป็นบอสแมป เฮ้ย
เยอะแค่
ฮะแกน่ะจะต้องเจอกับใจร้าว V2 และใจร้าว V3 กระจายมันล่าง จากกัน
เอารับดิ
ตีสิไอ้เชี่ยมึงจะเดินตามกูทำเชี่ย
ไอ้
ไม่ ใจร้าว V2 กระจอกเกินไอ้เชี่ยตาย
ไอ้แม่งเดินหลบ มูดำมูดำ
มูเด มูดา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 
เหี้ยตลกว่ะ
skill ที่ไร้ประโยชน์ที่สุดตั้งแต่เคยเล่นมา
กูว่าแพลตฟอร์มยังดีกว่า
ฮึบ นี่เป็นไง
เหี้ยเจ๊
กูแรกเคจังหวะที่กูกดแยกร่างปุ๊บมันกลายเป็นแบบระเบิดควันไงพลางตา
มันงงแค่วิเดียวอ่ะ 0.0001 วิอ่ะ
แค่นั้นก็มีผลแล้วสำหรับการเล่นระดับสูงนี่กูพยายามช่วยนะ
เหี้ย
GM กูพยายามช่วยนะ
คุ้มไหมกับการนั่งทำเทรนทั้งวัน
คุ้มไม่คุ้มผมก็ไม่เข้าใจเราจะพยายามเล่น skill นี้ไปทำเชี่ยอะไรเงี้ยแล้วพอมันฆ่าได้กูก็ไม่ได้แต้ม
แล้วแม่งวิ่งตามเป็นลูกหมาเลย
โอเคมึงดูกูจะกลายเป็น บอสแบบของจริง กูจะยืนดูแบบไม่ไปไหนเราให้ลูกน้องกูกันเป็นไงกูเท่ปะฮะ ราวกับอุจิวะมาดาระเมื่อครั้งกันนั้นกูไปดีกว่ากูรู้สึกกูจะโดน แล้วไอ้นั่นมันอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยมึงเป็นมินาโตะแล้วไงว่าวิ่งเร็วชิบหายเลย
วิ่งยับ วิ่งยับเลยสัส สงสัยไม่ต้องถึงมือมึงแล้วมั้ง
เฮ้ย
เย็นเท่
ไอ้เค ข่าวนี้แหละ
คน
แกต้องเจอคาถาแยกเงาพลังของฉัน สัตว์
ไปแล้วหนึ่ง เดี๋ยวเจอวิชาเนตรสีขาว บาเรียที่กันได้รอบทิศ รู้จักมวยอ่อนแปดทิศปะ
เดี๋ยวกูเข้าสำนักมึงด้วยกูไปใช้บาเรียด้วยดีกว่า ไอ้เชี่ย นี่เคมึงลองมองกูจากไกลเคมึงดูหันมาดูกูตรงหิน
เดี๋ยวเออ
เยโดเท่ปะอ้า
เจ็ด เท่สัตว์
กระจุยผมยังหาข้อดีของการเล่น skill นี้ไม่ได้เลยนะ ใครที่แบบเป็น main skill นี้หรือเคยเห็นเจอเทคนิคไหนบอกมาได้นะอ่ะตอนเนี้ย เอาสิ่งที่ผมเจอนะ จะมีตัวตายตัวหนึ่งแทนแน่นอนแบบโง่ๆเลยแบบคือแบบเหมือนเอาไว้ slow บอลไงบอลเร็วๆผมก็ส่งไอ้นี่มากันก่อนมันจะได้แบบบอลช้าลงแล้วก็เล่นกันใหม่ สองก็คือไอ้ตัวตีโต้มันพอตีได้แต่มันวิ่งอยู่หลังเรา มันแบบ อาจจะต้องแบบพามันไปอ่ะแล้วพอมันตีปุ๊บมันเดี๋ยวมันจะวิ่งเองซึ่งระยะการที่จะมันระยะการที่จะเข้าไปตีเองอ่ะมันสั้นมากทุกคนมันสั้นมากเลยนะข้อเสียที่ใหญ่สุดเนี่ยผมก็คือแม่งเสือกฆ่าเราได้ครับ มันฆ่าเราได้
มีข้อเสียอีกอย่างหนึ่งด้วยนะเว้ย
อะไรวะ
แพ้กูไง
โอเคครับเดี๋ยวเราอันไหนนับตั้งแต่นี้นะทุกคนว่า skill ไหนแพ้เคผมจะไม่เรียกว่าอันนั้นคือ skill นะโอเคใครที่ชอบ skill นี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะแต่ถ้าใครไม่ชอบนะครับเราคือเพื่อนกันนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องใจร้าวด้วยนะครับผมจะถึง 900,000 sub แล้วฝากไว้ด้วยและเจอกันใหม่ใน คลิปหน้าบ๊ายบาย
เดี๋ยวมึงยังไม่ให้คะแนนเลยเต็ม10เอาไปเท่าไหร่
เอาไปศูนย์ไอ้เหี้ยเฮ้ยแล้วถ้าใครอยากเห็นผมสู้กับเจ้าของ ID ที่มีอัตราชนะ 13,000 คอมเมนต์บวก1กันเลยครับทุกคนและเจอกันบ๊ายบาย